สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เรามีเรื่องใกล้ตัวแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้พอพูดถึงประกันอัคคีภัยเรามักจะนึกถึงแต่เรื่องไฟไหม้กันใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยประกันอัคคีภัยเนี่ยเขาคุ้มครองมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเข้าใจง่ายๆว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ แบบที่หนึ่งประกันอัคคีภัยทั่วไปประกันแบบนี้จะให้ความคุ้มครองหลักๆสามอย่างค่ะได้แก่ไฟไหม้ก็คือความเสียหายจากไฟไหม้โดยตรงค่ะฟ้าผ่าความเสียหายจากฟ้าผ่าสุดท้ายแรงระเบิดของแก๊สที่ใช้เพื่ออยู่อาศัยเช่นแก๊สหุงต้มที่อาจเกิดการระเบิดในบ้านได้ค่ะแบบที่สองประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยสำหรับประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยจะมีความคุ้มครองที่ครอบคลุมมากขึ้นค่ะจะคุ้มครองหกภัยหลักและเพิ่มเติมอีกสี่ภัยธรรมชาติรวมเป็นสิบภัยค่ะได้แก่ไฟไหม้ฟ้าผ่าระเบิดอันนี้จะครอบคลุมกว้างกว่าแค่แก๊สในบ้านนะคะภัยเนื่องจากน้ำต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าอันนี้ไม่ใช่ภัยน้ำท่วมแต่เป็นความเสียหายจากน้ำที่รั่วไหลหรือท่อแตกในอาคารของเราค่ะภัยจากการเฉี่ยวและหรือการชนของยานพาหนะหรือสัตว์พาหนะเช่นกรณีที่รถพุ่งชนหรือสัตว์ใหญ่มาชนอาคารนะคะสุดท้ายเป็นภัยอากาศยานหรือวัตถุที่ตกจากอากาศยานค่ะอย่างเช่นถ้ามีชิ้นส่วนเครื่องบินตกใส่บ้านเราค่ะนอกจากหกภัยหลักที่ว่ามาแล้วยังมีภัยธรรมชาติอีกสี่ภัยค่ะที่เขาจะคุ้มครองก็คือภัยจากลมพายุภัยจากน้ำท่วมภัยจากแผ่นดินไหวหรือสึนามินะคะแล้วก็ภัยจากลูกเห็บค่ะจะคุ้มครองรวมกันไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปีค่ะทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าถ้าบ้านเราโดนน้ำท่วมหรือเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยประกันภัยจะคุ้มครองไหมนะคะประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยเนี่ยตามแบบประกันภัยมาตรฐานเนี่ยเขาจะให้ความคุ้มครองถึงภัยน้ำท่วมหรือแผ่นดินไหวอยู่แล้วนะคะซึ่งอันนี้จะถือเป็นภัยธรรมชาติที่คุ้มครองอยู่ในกรมธรรม์ค่ะโดยความคุ้มครองทุกภัยรวมกันไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปีค่ะแต่ถ้าเป็นประกันอัคคีภัยทั่วไปเนี่ยอันนี้จะไม่คุ้มครองรวมถึงภัยน้ำท่วมหรือภัยแผ่นดินไหวนะคะแต่ถ้าเราต้องการที่จะให้คุ้มครองถึงภัยน้ำท่วมหรือภัยแผ่นดินไหวเนี่ยเราสามารถซื้อภัยเพิ่มเติมในส่วนของภัยน้ำท่วมหรือภัยแผ่นดินไหวได้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับความคุ้มครองของอัคคีภัยทั้งสองแบบพอจะเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะในตอนหน้าเราจะมาดูกันต่อว่าถ้าเป็นทรัพย์สินประเภทอาคารขนาดใหญ่สำนักงานหรือคอนโดที่มีมูลค่าสูงๆจะมีประกันแบบไหนที่เหมาะกับการคุ้มครองทรัพย์สินเหล่านี้และที่สำคัญจะเลือกประกันยังไงให้ตอบโจทย์ความต้องการของเราที่สุดค่ะอย่าลืมติดตามนะคะถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อที่สำนักงานคปภ.ได้ที่สายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหกและ แชทบอท at oic connect ได้ตลอดเวลาเลยนะคะและหากอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดียของสำนักงานคปภ.ที่ oic thailand นะคะคปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัยประกันภัยคุ้มครองคุณค่ะ